มาปกตินะครับ ก็คร่าวๆนะครับวันนี้ก็มีเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์เข้ามา อีกตัวนึงนะครับผมเป็นตู้ 200 นะครับ MMA 200 นะครับผม อาการเจ้าตัวนี้ มันดังตอกแตกตอกแตกซึ่งเสียงดังออกมาจากรีเลย์ มอเตอร์ไม่เสียรีเลย์ไม่เสียภาค switching IC เสียแล้วก็ เฟดMOSFET si4688 เสีย มันจะเป็นตัวเชื่อมพวกนี้มันจะเป็นตัวเชื่อมจีนที่เป็นแบบ one board นะครับผมที่เป็นแบบ บอร์ดเดียวนะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาซ่อมกันเลย ในการซ่อมนี้เราจะใช้ ออสซิโลสโคป <laughs> ตัวเล็กนะครับ100 เมกะเฮิรตซ์ ตัวนี้ Lazada นะครับผม <laughs> ง่ายเดี๋ยวนี้ง่ายเลยสั่งอะไร โอเคเราไปดูตู้เชื่อมอะไรดีกว่า เรามาดูตู้เชื่อมตัวนี้นะครับ อันนี้อาการ MOSFET ตัวนี้นะครับเป็น MOSFET เบอร์ si4688 มันจะมีเฟสเดียวในนี้นะครับ ส่วนกลางก็เป็น2เฟส MOSFET ภาคขยาย สัญญาณพันนะครับ อาการเริ่มแรก IC ตัวนี้ รีเลย์มันดังตอกแตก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 ผมก็ เช็คว่าอะไรมันเสีย ลองเปลี่ยน IC ตัวนี้ดูพอเปลี่ยน IC ตัวนี้พอเปลี่ยน IC ตัวนี้ดู ใส่เข้าไปก็ เงียบ ตอกแตกตอกแตกไม่ได้ยินแล้ว ตัวรีเลย์ที่จะทำงานตอกแตกตอกแตกก็ไม่ได้ยินแล้ว อาการต่อมาก็คือ พอมันเงียบปุ๊บก็คือไอ้ switching ไม่จ่ายไฟนะครับเพราะว่า ภาค output ของ switching มันช็อตอยู่ก็คือเฟส2ตัวนั้นที่ช็อตไปนะครับผม มันก็เลยโหลด switching ก็เงียบ พอ ลอยตัว MOSFET นี้ออกมาก็คือ switching ก็ทำงานปกติ switching ตัวนี้มันจะมี2ช่อง2ตัวนะครับที่เป็นมันจะมีไฟ12กับไฟ24โวลต์ แล้วก็ ไอตัวนี้มันเป็นคิกเกอร์ขึ้นนะครับผม LED ก็ขาดไปตัวหนึ่ง ผมก็ทำการเปลี่ยน LED ธรรมดานะครับผม เพราะว่าของเก่าจะเป็นแบบ LED SMD ใส่ของธรรมดาเข้าไป <laughs> แล้วก็ อันนี้จะเป็นเฟสตัวเก่านะครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน 2ตัวนี้นะครับผมเป็นเบอร์ si4688 นะครับ พอบัตรกรีเสร็จแล้วนะครับ ตรวจสอบให้แน่ใจขาแต่ละขานะครับ ว่ามัน ต่อกันติด ทุกตัวนะครับ ไม่ใช่ต่อติดแบบขาทุกตัวนะครับ เป็นต่อกับแผ่น ลายวงจรนะครับ แล้วก็ดูขาด้วยว่าขามันผิดพลาดไปติดกันไหมนะครับ ในขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้แว่นขยายนะครับ เพราะว่ามันเล็กมาก ดูด้วยตาเปล่าอาจจะไม่ชัดเจน นะครับ งานมันละเอียดนะครับ ทำการ ล้างด้วยทินเนอร์นะครับ ไปขั้นตอนการ test เครื่องนะครับ หลังจากที่ผมทำการเปลี่ยนเฟสได ของตัวเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาประกอบแล้วก็ ใช้ scope ตัวเล็กนี้นะครับ ประหยัด แล้วก็จับที่ขา gate ขาซอสของ IGBT นะครับ แล้วก็ผมก็จะมาลอง เสียบปลั๊ก โอเค เดี๋ยวเราก็มาลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่า เครื่องทำงานไหม มาปกตินะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับอาการ เครื่องตัวนี้ก็คือดัง เสียบปลั๊กปุ๊บ รีเลย์มันจะตัดต่อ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  มอเตอร์พัดลมไม่ได้เสีย รีเลย์ไม่ได้เสีย ตัวที่เสียก็คือ2ตัวที่เป็น ตัว IC si4688 นะครับ แล้วก็ IC switching L เบอร์เท่าไหร่แล้ว LNK 626 นะครับ ไฟพอเปลี่ยนปุ๊บไฟ switching ไม่จ่ายนะครับ เพราะว่ามันโหลดอยู่ตัวเป็ดตัวนี้มันช็อตอยู่ 2 ตัว ที่มันโหลดนะ ก็ได้ทำการแกะแล้วก็เปลี่ยนเครื่องก็ติดเรียบร้อยนะครับผม สัญญาณพันมาปกตินะครับ จะดูได้ว่าตัวนี้มันเป็น โวลต์ peak to peak 36 โวลต์มันจะกระเพื่อม ขึ้นลงขึ้นลงนิดหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นความถี่ 134 39 กิโลเฮิรตซ์นะครับ โอเค ปิดงานนะครับ ส่งลูกค้าได้ ก็พี่ๆท่านใดที่จะส่งซ่อมก็ได้นะครับ ผมก็ ซ่อมได้นะครับผม ก็หน้าร้านก็มีนะครับ เป็นหน้าร้านชื่อว่านราบ๊อชนะครับผม ก็ร้าน ตั้งอยู่ ในจังหวัดนราธิวาสนะครับอำเภอเมืองนะครับผม ใครพี่ๆท่านใดที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงก็ จะซ่อมก็มาได้นะครับผม